สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาลองเออปิดนะคะ ปิดรายละเอียดนะคะ หลักๆที่คนที่มี Wise ด้วยกันเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสค้นหาเราเจอ และทีเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่อยากให้ บัญชีของคุณนะคะถูกค้นหาเจอจากข้อมูลเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะด้วยความบังเอิญหรือว่า หลังจากที่คุณเคยให้รายละเอียดไปแล้วก็ตามนะคะ ทีเนี้ยเราจะมาลองดูวิธีปิดกันนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดดังกล่าวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เวลาเราใช้ ส่งให้กับคนที่มี Wise ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราต้องการให้เขาโอนเงินมาให้เรานะคะ ถ้าคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลองไปชมวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ ทีนี้เวลาเราล็อกอินเข้ามานะคะ หน้าแรกเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หน้าแรกประมาณนี้ ทีนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องทำอันดับแรกเลย ให้คุณไปคลิกมุมบนขวามือนะคะ ที่เป็นรูปอวตาร รูปโปรไฟล์ของคุณนะคะ จากนั้นค่ะ เวลาคลิกมาแล้วเนี่ย คุณจะเจอคำว่าตั้งค่า ตัวเลือกตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ใช่ไหมคะ ตั้งค่า อ่า แล้วทีนี้นะคะ ให้คุณน่ะก็ลองเช็คดูก็จะมีอันแรกเนี่ยนะคะ ก็คือ ความปลอดภัยเนี่ยนะคะ ความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว ให้คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นพอคลิกมาแล้วนี่ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆตามนี้ ทีนี้ให้เลื่อนไปอีกนะคะ หรือให้เลื่อนไปด้านล่าง ทีนี้นะคะ เลื่อนมาจนนี่ค่ะ เจอคำว่า Find Me By ก็คือหาฉัน ให้เจอโดยคำจะเป็นแบบเหมือนเป็นชื่อผู้ใช้เป็นข้อมูลบางอย่างนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ อ่ะ ทีนี้พอเรามาหน้านี้แล้ว ทีนี้ข้อมูลสามอย่างหลักๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นอีเมล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Wise Tag Wise Tag หรือเป็น username นะคะ ชื่อผู้ใช้ ซึ่งสามอย่างหลักๆนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่เราใช้นะคะ ให้ คนที่เขามี Wise ด้วยกันนะคะ เขาสามารถค้นหาบัญชี Wise เราเพื่อที่จะทำการโอนเงินได้ ทีเนี้ยคุณจะเห็นว่าหน้านี้คือของเราเองเนี่ยนะคะ ก็คือมีการเปิดไว้แบบนี้แล้วนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้นะคะ คุณก็สามารถปิดกลับได้นะ สมมุติว่าตรงอีเมลตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณต้องการจะปิดกลับมา คุณก็เลือกแค่อีเมล นะ คุณอาจจะเลือกเปิดอันใดอันหนึ่งไว้ก็ได้นะคะ หรืออันนี้นะคะ คุณจะเห็นคำว่า remove เนี่ยค่ะ ก็คือเอาออกไปทั้งหมดเลยก็ได้ นะคะ เอาออกไปทั้งหมดเลย ก็ลองคลิกดูนะคะ ทีเนี้ยตรงนี้ค่ะที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าให้ลองคลิกดูเนี่ยค่ะ พอคลิกแล้วนะคะก็คือ remove ก็คือเราเอาทั้ง สาม อย่างไม่ว่าจะเป็นอีเมลเบอร์โทรศัพท์ Wise Tag เนี่ยเอาออกให้หมดนะคะ remove จากนั้นค่ะคุณจะเห็นว่าตรงนี้ก็ปิดแล้ว จริงๆอ่ะคุณจะปิดทีละอันก็ได้นะคะ แต่อย่าง remove ที่ทำเมื่อกี้นี้ก็คือแบบปิดทีเดียวนะคะ ก็ประมาณนี้เองค่ะ โอเคค่ะ ก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะคะสำหรับกรณีที่เราไม่ต้องการให้ใครค้นหาบัญชีเราเจอ โดย Wise Tag เบอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่าอีเมล ก็สามารถทำได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชม ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ